สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้เชงเม้งนะคะ ที่ชลบุรี เราอยู่ที่ สุสานเหม่งหุย นี่เราขอกลับกล้องแป๊บหนึ่งกลับกล้องได้ไหมเอ่ย ไม่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดู คือเรายังนั่งอยู่ในรถนะคะ ให้อาม่า ไป ไหว้แปะกงก่อน เดี๋ยวถ่ายแปะกงให้ดูค่ะ นี่นะคะ นี่อาม่ากับกูป้าเนี่ยไหว้แปะกงอยู่ตรงนั้น นี่ด้านในแปะกง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันค่ะนี่บรรยากาศรอบๆนะคะ
ครับตักหมี่เกี๊ยวได้เลยครับ
นั่นไงอาม่าอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะกูป้าอยู่นั่นน่ะลูก
ครับมีท่านใดที่ไหว้แป๊ะกงและใส่รองเท้าผิดคู่ไหมครับ ท่านลองสำรวจตัวเองสักนิดนะครับ ไหว้แป๊ะกงเสร็จแล้วนะครับใส่รองเท้าผิดคู่ไปนะครับลองสำรวจดูนะครับ เนื่องจากมี เจ้าหน้าที่เขามาแจ้ง
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะต้องหยิบของออกจากรถนะคะ นี่ของที่เราเตรียมมาไหว้เพียบ เดี๋ยวเราจะ ตามไปดูด้านในนะคะ ดูสิยงเจกแข็งแรง
แข็งแรงมากเลย
ยงเจกแข็งแรงขึ้นไปไหวอย่างนั้นอะ
เอาตรงนี้ยังมี
ชมบรรยากาศการประดับตกแต่งแล้วก็จัดของไหว้กันไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรกันค่ะ
มะม่วง บอกว่าไม่เอา ตั้งไว้ไหน ตั้งไว้ไหน ไอ้จันไม่มีแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ จัดเสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าใช้อะไรไหว้บ้าง ขั้นตอนไหว้นะคะ เราจะต้องจัดของมาไหว้โทตีกงก่อนค่ะ แล้วเราก็
今日来摆清明
มาไหว้ อากงอาม่า
今日农历2 月
ต่อไปตามลำดับนะคะ
2月25，阳历3月6日3月27号，
เพชร
今日
ให้เพชร
来拜
เจ็ด
阿公，
สองอันไม่ติด
阿公对阿公拜拜阿大妈，
ป้า
对阿妈暂时已经
สองอันไม่ติด นั่นไง
阿嬷，
นี่ไงยังไม่ติด
老人听，叫阿公阿大妈，啊，那个，
อะไรอ่ะ อะไร
ไอ้ที่สีสีอ่ะไปหาก้อนหินก้อนนึงมาทับไว้ตรงนี้
อ๋อ
ตรงกลาง
เอาสายลุง
ไม่มีแล้วมีสีไปหมดแล้ว
ก็เอาสีสีดึงมาไว้ตรงนี้
เอาสายลุงดึงมา เอาสีสีสวย
อ้าว
เอา
พอ
ๆขึ้นมาหน่อยติ่ง
แดงแดงด้วย แดงแดงด้วย
วางขึ้นมาบนหิน
แดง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 
รู้ เอาขึ้นมาขอบเลย
ขึ้นมาขอบเลยติ่ง
ขึ้นมาขอบสีแดง
ใช่ ใช่ไหม
เดี๋ยวเอามาทั้งเส้นเลยมาม้วนๆไว้ ม้วนๆไว้ทั้งเส้นเลย เอาขึ้นมาทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเอามาใหม่
ไม่ใช่เอามาม้วนๆ
เอาแดงแดงมาเอาแดงแดง แดงแดงมา แล้วหลงหมด
เหล่ากงเหล่าม่า
หาได้กิน
เราตัวมาก
เหล่าตัวม่า
กำเจียจุ้ยไปแล้วเปียสูงเตาเซ็งพวกชาย
เออเหล่ากงเหล่าตัวม่าเหล่าม่า
นาแล้วกับหมดเจี๊ย พวกกล้วยพวกเปา ดูทางเปี้ย
ตีไว้ยัง
หมดเจี๊ย
มา
มาของแม่
นะ พอหมดเจี๊ยใจฉาย
อ๋อคนเดียว
ไหว้กันครบแล้วเราก็จะมาลาของไหว้โทตีกงก่อนนะคะ โทตีกงเราใช้กระดาษหนึ่งเตี๋ย5แผ่นไหว้นะคะ ส่วนของไหว้จะใช้ผลไม้หรืออะไรก็ได้จะเป็นขนมก็ได้ค่ะ
ระวังไฟ
แต่ทางเราใช้ส้มค่ะ
ระวังจะติดระวัง
ต่อไปก็ลากระดาษของอากงอาม่านะคะ ลาแล้วก็นำไปเผาค่ะ
เจ๊
TYTA
TYTA
เอาติงเอามา
ภาษาไทยก็ไม่เจอเหรอ
เอานี่ไปทาลงไปเลย
ไม่เจอ เดี๋ยวนะเนี่ย ใช้อันนี้เหรอ เทลงไป
TYTA เจอไหม Family ไอตี้ช่วยกูเขาดูดิ
อาม่าผมสีม่วงอ่ะน่าจะขึ้นแหละมั้ง เพราะคลิปนั้น
อาม่าผมสีม่วงโด่งดังค่ะ รู้จักกันค่ะ
รู้จักครับผมก็ได้ดู
เป็นแบบ
ติ่งซับช่องเจ้าเพชรยัง ค่ะ พอเผากระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลาของไหว้ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีคนสอนไหว้มานะคะ สอนให้ทำค่ะ ส่วนนี้อยู่ที่ความเชื่อนะคะ ความเชื่อของแต่ละบ้านก็มีประเพณีที่ต่างกันค่ะ
定之招贵灯我学神灯，取招王东长名公盘嘅送马灯，福财福定咗大座树，嘅送红龙福财，
ถึงเวลา
有名声，
จุดประทัดแล้วค่ะ
都有出名，
เด็กหลบมา
ยกขึ้นมายก
เฮงเฮง ขอดูเลข ขอดูเลข
ไปอยู่ไหนล่ะ
ใบแดงๆนี่แหละ
ที่ไหน
นี่มีเลขอยู่เพียบเลย
194433625
25 เดี๋ยวเด็ก
ถ้าทาย
ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ